สวัสดีค่ะทุกคน เปิดครัวคีโตเราเราวันนี้เราจะทำขนมหวานกันค่ะ เราจะทำไอติมอะโวคาโดกะทินะคะ ไอศครีมกับไอติมไม่เหมือนกันนะ อันนี้เราจะทำไอติมนะคะ เป็นไอติมแท่งแบบโบราณนะคะ เราสั่งนี่นะคะ แท่งไอติมซิลิโคนเนี่ยค่ะ มาจาก Lazada นะคะ เป็นแบบกลมเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมีไม้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เตรียมถ้วยพลาสติกไว้ด้วย เพราะว่าเราสั่งมาแค่9แท่งไงคะ เผื่อว่ามันเหลือเราก็จะใส่แบบในถ้วยพลาสติก มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ นี่เลย อย่างแรกก็ต้องมีนี่เลยนะคะ อะโวคาโดค่ะ เราได้อะโวคาโดเนื้อดีมาจากเชียงใหม่นะ ตอนซื้อมายังเป็นสีเขียวอยู่เลยค่ะ พอมันเริ่มสุกเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นสีน้ำตาลคล้ำๆแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เขย่าเขย่ารู้สึกเม็ดมันจะร่อนแล้วเนี่ย ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะเอาเนื้อไปปั่น แล้วก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้มีเนื้อสัมผัสเวลาเราทานไอติมด้วย นี่ค่ะ เราใช้กะทิอร่อยดี 500 ml นะคะ น้ำตาลอิเล็กทริทอลนะคะ แล้วก็เกลือหิมาลัยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปเสร็จแล้วนะคะ ไอติมอะโวคาโดของเรานี่ค่ะ กะทิน้ำตาลอิเล็กทริทอลนะคะ เกลือหิมาลัย แล้วก็อะโวคาโดปั่น แล้วก็ได้เนื้อละเอียดอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเทใส่พิมพ์กันเลยนะคะ นี่ก่อนเทใส่พิมพ์เราก็จะตักเนื้ออะโวคาโดใส่ไว้ที่ปลายกระบอกนิดหน่อย นึกภาพออกไหมคะ คล้ายๆกับเราทานไอติมถั่วดำอะค่ะ ไอติมข้าวโพด ไอติมลอดช่องอะค่ะ ที่มันจะมีเนื้อนิดๆอยู่ตรงปลายไม้ไอติมอะค่ะ นี่เดี๋ยวของเราจะสวยแค่ไหนเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเทใส่พิมพ์ไอติมของเราเลยนะคะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
นี่
日の光が少しずつ空気を。
เนื้อเนียนละเอียดมากค่ะ ประมาณที่แค่ถึงขอบนะคะ ที่เขาขีดไว้ น่าจะเท่านี้ มันแบบพอมันแข็งตัวแล้วมันน่าจะ ขึ้นมาอีกนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอาไม้เสียบลงไป ง่ายมากเลย แล้วก็ตั้งบนนี้ แล้วเดี๋ยวก็ไปแช่ ในช่องฟรีซนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง หรือว่าข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคน ใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ได้9อันตามที่เราซื้อมาปรากฏว่าก็ยังเหลือ เราก็เลยมาใส่ ในถ้วยพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะคะ ได้4ถ้วยค่ะ พอดีเลยค่ะ
誰かの声がする。
นี่ค่ะ
誰かをずっと呼んでいる。
หม ดจนหยดสุดท้ายนะคะ
日の光が少しずつ。
เสร็จแล้วเราก็ยังเหลือเนื้อ ตรงนี้ไว้ใช่ไหมคะ เราก็จะแต่งหน้าเป็น on top ด้วยอะโวคาโดสดอย่างนี้นะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ ทุกถ้วยเลย จะได้ออกมาสวย เราจะไม่ใส่จนเต็มนะคะ เพราะว่าพอมันแข็งตัวแล้วเหมือนมันจะแบบ บีบๆแล้วมันจะแบบ นึกภาพแบบยังไงอะเหมือนเราแช่น้ำไว้ในช่องฟรีซอะค่ะ แช่น้ำเย็นอะมันก็จะบวมๆใช่ไหม ถ้าเราไม่มีเนื้อที่สเปซว่างให้เขาได้ พองตัวขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมัน จะบวมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไอติมอะโวคาโดของเรา เราก็จะได้ทั้งพิมพ์ที่แบบเป็นแท่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้แบบเป็นถ้วยแบบนี้ด้วย
誰かの声がする。
เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็
誰かをずっと呼んでいる。
ไปแช่เย็นกันเลยค่ะ
日の光が少し。
นี่นะคะน้องไอติมอะโวคาโดของเรา แช่ในช่องฟิตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีก3ชั่วโมงเจอกันนะคะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が。